ขยับหนีมาตรงนี้ตัว ขยับขยับ ค้างกิ่งไม้วะ เนี่ยขยับมาแถวๆเนี้ย โอ้ยเนาะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่โดน โดนเลยมึง โอ้ยกัดโอ้ย ติด <laughs> เรียบร้อย ขนาดไม่ได้วิทย์นะครับยักษ์ยางปาล์มตั้งใจกัดเฉยๆแล้ว เนี่ยเต็มปากกระยาเลยใส่เป็นแบนนะ ฝากด้วยครับผมที่เด็ดเลยยักษ์ยางครับผมก็ขีดสองขีดนะโอเค อีกหนึ่งแต้ม สุดยอดครับผม